สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆนะคะที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot นะคะ วันนี้หน่อยจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ มิ่งขวัญ นะคะ ชอบความเป็นผีเสื้อนะคะ สัญลักษณ์ของผีเสื้อคือสัญลักษณ์แห่งการเปลี่ยนแปลง การปฏิวัติ การ เกิดใหม่ นะคะ ปรับเปลี่ยนให้มันดียิ่งขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้นพอหน่อยเห็นไพ่อันนี้ปุ๊บหน่อยก็เลยมีหัวข้อแล้วค่ะ วันนี้หน่อยมีหัวข้อในวันนี้เลยก็คือ คุณคือตัวแม่ตัวมัมในเรื่องใดบ้างนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าคนอื่นๆนะคะเขามองเราว่าเราเป็นตัวแม่ตัวมัมในเรื่องใด ถ้าเป็นคุณผู้ชายนะคะ หรือเพศไหนที่เข้ามาฟังก็ปรับเปลี่ยนเอานะ ความหมายเลยก็คือเราเด่นเราดังในเรื่องไหนอะเราดูแบบ ดูเป็นอะไรที่ เหนือกว่าคนอื่นๆ ถ้าจะบอกว่าเหนือกว่าคนอื่นๆก็คือเป็นตัวแม่ตัวมัมเนาะ เหมือนกับเป็นคนที่มี power มีพลังงาน มาดูกันดีกว่านะคะว่าพลังงานตัวตนของคุณ คุณเป็นตัวแม่ตัวมัมในเรื่องอะไร ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์เจ้าเกณฑ์ดวงชะตานะคะ เทพเทวดาเทพารักษ์ประจำตัวคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ มีสิ่งไหนที่อยากจะให้หน่อยสื่อสารบอกกล่าวนะคะ หรือว่าอ่านไพ่ ขอให้การอ่านไพ่เป็นไปด้วยความราบรื่นแล้วก็ตรงประเด็นนะคะ โอเคมาดูกัน นะคะ จะอ่านไปทีละใบเลยนะคะ ตัวแม่ตัวมัมคุณคือถ้าจะบอกว่าเป็นตัวพ่อก็ได้เนาะถ้าเป็นผู้ชาย ออกมาแล้ว <laughs> ออกมาแล้ว2ใบ พลังงานของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ คุณคือ ตัวแม่ตัวมัมนะคะ คุณคือคนที่มีจุดเด่นในเรื่องใด ภาระหนักแล้วก็ขยายโอกาส แน่นอนค่ะ มีความเป็นธาตุไฟค่อนข้างสูง เป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน เป็นคนที่หนักเอาเบาสู้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ คือในสายตาคนอื่นๆนะคะ คุณไม่ใช่คนที่อยู่นิ่งๆ คุณเป็นคนที่มีความเพียรพยายาม เป็นคนที่หาโอกาสให้กับตัวเองอยู่เสมอ บางคนอาจจะเก่งในเรื่องของภาษาต่างประเทศ บางคนอาจจะเก่งในเรื่องของการติดต่อ การประสานงาน บางคนอาจจะเก่งในเรื่องของการบริหารจัดการ เพราะบางคนนะคะ บางคนต้องบอกเอาไว้เลยว่ามีงานประจำ ที่จริงๆแล้วมันอาจจะหนักอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่ง มี passion มี energy ในตัวค่อนข้างที่จะมาก นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่คุณคิดที่จะหาโอกาสให้กับตัวเองอยู่เสมอ คุณเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลค่ะ นะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความอดทนค่อนข้างสูง ไม่ว่าคุณจะเกิดในตระกูลที่มีอันจะกิน หรือเกิดในตระกูลที่อาจจะต้องหนักเอาเบาสู้ แต่หน่อยบอกเอาไว้เลยว่าชีวิตนี้คุณไม่มีวันตกอับแน่นอนค่ะ คุณเป็นตัวแม่ตัวมัมในเรื่องของเป็นเจ้าโปรเจกต์ เป็นเจ้า แห่งการคิดริเริ่มทำสิ่งต่างๆ พัฒนาตัวเองหาโอกาสให้กับตัวเองอยู่เสมอ และที่สำคัญน่ะ หน่อยมีความรู้สึกว่า สมมุติว่าคุณอยู่ในครอบครัวหรือว่าอยู่ในกลุ่มก้อนนะคะ ในธุรกิจหรือแม้แต่กระทั่งในที่ทำงานเนี่ย คุณจะสังเกตดูก็ได้ว่าคุณจะเป็นคนที่ได้รับมอบหมายภาระหน้าที่ที่มากกว่าคนอื่นๆ เพราะอะไรคะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ตัวแม่ตัวมัมในเรื่องของคนที่ทำอะไรเร็ว คิดเร็ว ทำเร็ว คิดและตัดสินใจตัวได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็หนักแน่นนะคะ เพราะว่าไม้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟก็จะมีเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเชื่อในศักยภาพของตัวเอง เชื่อในพละกำลังของตัวเอง รู้ขีดจำกัดของตัวเอง ถึงแม้บางอย่างมันจะเป็นสิ่งที่มันอาจจะเป็นสิ่งใหม่ๆ เป็นโอกาสใหม่ หรือว่าได้รับภาระหน้าที่อะไรใหม่ๆ ที่ตัวเองยังไม่เคยได้ทำ คุณก็เป็นคนที่ ไม่ยอมแพ้ค่ะในเมื่อกล้าสั่งมาก็กล้าทำจ้า ไปเรียนรู้ไปสั่งสมไปหาประสบการณ์ แล้วก็มาเพียรพยายามทำในสิ่งที่ได้รับมอบหมายให้เต็มที่นะคะ คุณคือตัวแม่ตัวมัมแห่งเจ้าโปรเจกต์ <laughs> เจ้าโปรเจกต์ เจ้าคิดแผนนะคะ เจ้าแบบทำนะคะ หารายได้นะคะ มีความอดทนค่อนข้างสูง ตอนที่คุณสบายคุณก็สบายนะ ไม่ใช่ว่าคุณเลือกอยากที่จะลำบาก หรือว่าอยากที่จะมีงานที่มีภาระหน้าที่หนักอึ้งนะ แต่บางทีอะค่ะ มันเหมือนกับมันเป็นสิ่งที่ยิ่งคนที่มีประสิทธิภาพ ยิ่งคนที่มีความสามารถอะ มันจะชอบดึงดูดงานเข้ามา หรือว่าสิ่งต่างๆเข้ามาให้เราได้รับผิดชอบ แล้วก็มากกว่าหนึ่งอย่างด้วยนะคะ สามไม้เท้าเนี่ย บางคนอาจจะมีงานประจำ แล้วก็อาจจะทำออนไลน์ด้วยนะคะ สามไม้เท้า มองการไกลเห็นไหมคะ งานประจำทำออนไลน์เอ่ย แล้วก็งานธุรกิจที่บ้านเอ่ย อย่างเงี้ย คือ3อย่างอะทำรวมกันนะคะ แต่หน่อยว่ามันก็คือความสุขของคุณแหละ ไม่งั้นจะบอกว่าเป็นตัวแม่ตัวมัมไม่ได้เนาะ เพราะว่าการหยุดนิ่งอยู่กับที่นี่ การหยุดนิ่งอยู่กับที่ไม่ใช่คุณค่ะ พลังงานของคุณไม่ใช่คนที่หยุดนิ่งอยู่กับที่ค่ะ โอ้โห โอกาส คล้ายๆกับอันนี้เลยค่ะ เป็นคนที่มองการไกลวางแผน เจ้าโปรเจกต์คิดหาโอกาสให้กับตัวเอง แน่นอนอยู่แล้วค่ะ โอกาสมักจะเข้ามาหาคนที่ แสวงหาโอกาส อยู่เสมอ คนที่อยู่นิ่งอยู่กับที่กับคนที่เพียรพยายามทำหาโอกาสพาตัวเองออกไปอยู่ในที่ที่มันจะมีประสบการณ์หรือว่ามีโอกาสใหม่ๆ มักจะได้พบเจอสิ่งที่เข้ามาแบบ เขาเรียกว่าโอกาสใหม่ๆเข้ามามากกว่าคนที่อยู่เฉยๆค่ะ มันแน่นอนอยู่แล้ว แล้วโอกาสที่จะเข้ามาเนี่ย ในสายตาคนอื่นๆ คุณเป็นตัวแม่ตัวมัมในเรื่องของความโชคดี อาจจะโชคดีในเรื่องของความสุข ความอุดมสมบูรณ์ โชคดีในเรื่องของ จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอะทุกคน นะคะหนึ่งถ้วยมันคือคนที่มีความเต็มในตัวเอง คุณเป็นตัวแม่ตัวมัมของคนที่มี energy แห่งพลังงานภายในที่ล้นเหลือนะคะ พอคนคนหนึ่งมีความสุข พอคนคนหนึ่งมีพลังงานที่เป็นบวกภายในอะค่ะ หรือคนคนหนึ่งมีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นพลังบวกให้กับคนอื่นๆ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนคุณก็เป็นที่รัก คุณก็เป็นแสงสว่าง คุณเป็นรอยยิ้ม คุณเป็นเสียงหัวเราะให้กับคนอื่นๆ หรือแม้แต่กระทั่งนะคะ คุณเป็นตัวแม่ตัวมัมในเรื่องของ เป็นคนที่มอบพลังบวก ให้กับคนอื่นๆ เห็นไหมคะ แสงสว่างนะคะ ถ้วยเป็นในลักษณะของความรู้สึก นะคะ ความคิดความรู้สึก เพราะฉะนั้นนะคะ เจ้าโปรเจกต์ไม่พอยังเป็นคนที่เหมือนกับเป็นเหมือนกับแรงบันดาลใจให้กับคนที่พบเห็น เหมือนเขาอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกสบายใจอะค่ะ คนรอบข้างเขาอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกว่ามีพลังบวก มีรอยยิ้ม บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่สร้างเสียงหัวเราะ สร้างรอยยิ้มให้กับ กลุ่มก้อน ครอบครัว หรือว่าเป็นคนที่เชื่อมโยง นะคะ เชื่อมเป็นเหมือนนักประสานนะคะ มีวาทศิลป์ในการพูดนะคะ มีวาทศิลป์ในการที่จะโน้มน้าวจิตใจคนนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์คนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ คุณเป็นตัวแม่ตัวมัมนะคะ หรือว่าเป็น ตัวพ่อในเรื่องใด ขอกดกระดิ่งหน่อยได้ไหมคะ เมื่อกี้ที่บอกว่าคุณเหมือนนักประสานใช่ไหม เป็นการประสานนะคะ คนรอบข้าง บางทีเนี่ยครอบครัวครอบครัวหนึ่งยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ บางทีครอบครัวหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันหลายคน พ่อแม่พี่น้องลูกหลาน แต่คุณลองสังเกตดีๆว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายแล้ว คุณเหมือนจะเป็นกาวใจ คุณเหมือนจะเป็นคนกลางในการที่จะประสานคนอื่นๆที่ให้เข้ามาหากันนะคะ อาจจะเป็นในลักษณะของเป็นคนกลางที่มีพลังงาน energy ที่มีความเป็นกลาง ไม่เข้าไปทางไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดมากเกินไป เพราะหน่อยเชื่อแน่ว่าในครอบครัวยิ่งถ้าเป็นครอบครัวใหญ่หรือว่าสังคมใหญ่อะมันจะมีในลักษณะของคนต่างคนต่างความคิดใช่ไหมเอาแค่ยกตัวอย่างง่ายๆแค่ครอบครัวอย่างเงี้ย คุณก็เป็นเหมือนกับคนที่คุยได้ทั้งพ่อทั้งแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา คือคุณคุยได้หมด แล้วเขาก็เหมือนจะเข้ามาหาคุณมากกว่าจะไปพูดกับคนอื่นๆ แล้วคุณก็เหมือนกับเป็นคนที่เชื่อมต่อเชื่อมโยงให้เขาเหล่านั้นนะคะ หรือถ้าไม่งั้นถ้าครอบครัวเป็นครอบครัวที่มีสุขด้วยกันปกติ คุณก็อาจจะเป็นเจ้าโปรเจกต์เป็นคนที่เป็นตัวแม่ตัวมัมในการคิดหากิจกรรมให้กับคนในครอบครัว นัดคนโน้นคนนี้ทานข้าวหากิจกรรมนะคะ ไปเที่ยวนะคะ ต่างจังหวัดเที่ยวต่างประเทศนะคะ มาทานอาหารร่วมกัน เป็นคนเหมือนกับหัวเรี่ยวหัวแรง ตัวแม่ตัวมัมในด้านนี้ แล้วบางคนนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องขององค์กร นะคะ ที่มีขนาดใหญ่ หรือว่ามีที่ทำงานเอาที่ทำงานก็ได้ ที่ทำงานเนี่ยคุณจะเป็นเหมือนกับคนกลาง นะคะ คนกลางในการที่ไม่ได้ว่าเป็นนกหลายหัวนะคะทุกคน เป็นในลักษณะที่ติดต่อพูดคุยประสานงานกับใครก็ได้ค่ะ คุณไม่ได้มีอคติ คุณไม่ได้เกลียดหรือว่าคุณไม่ได้ไม่ชอบใครเป็นพิเศษ เพียงเพราะคำพูดของคนนั้น กับคนนี้เขาไม่ถูกกัน พอเขาไม่ถูกกันแล้ว แบบพอคุณไปคุยกับ ใน A อย่างเงี้ย แล้วคุณต้องผิดกับนาย B ไม่ใช่ คุณเป็นคนที่สามารถคุยได้กับนาย A นาย B นาย C ไปได้หมดเลย เพราะคุณเป็นคนที่มีความเป็นกลางค่อนข้างสูงนะคะ คุณก็เลยเป็นตัวแม่ตัวมัมที่ ไม่ได้มีศัตรู ในภายในใจเรานะ แต่ว่าคนอื่นๆเขาจะ มีอคติชอบหรือไม่ชอบเรา อันนี้ไม่รู้ได้ อันนั้นเป็นเรื่องของเขา แต่ว่าคุณก็พูดคุยได้หมดนะจ๊ะ ไม่ได้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น อ่ะ มาดูคุณเป็นตัวแม่ตัวมัมในเรื่องใด เป็นตัวแม่ตัวมัมในเรื่องของคนที่ หวงแหน เห็นคุณค่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณหามา แล้วหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณหวงแหนไม่ใช่เพื่อตัวเองคนเดียวนะ คุณหวงแหนให้กับลูกหลานบริวารคนรอบข้างคนที่คุณรัก นะคะ ครอบครัวสิ่งต่างๆ คุณเหมือนคนที่ลำบากตากตำมานะคะทำงานหลากหลายมากมาย เป็นคนที่หาโอกาสหาโชค เดินทางค้นหาสิ่งดีๆให้กับตัวเองอยู่เสมอ นะคะ เพราะฉะนั้นพอเมื่อถึงเวลาที่ อยู่ในจุดที่คุณมีพร้อม แล้วนั้น นะคะ คุณจะเก็บ คุณจะเป็นคนที่รู้คุณค่าในสิ่งที่หามา เพราะคุณเหนื่อยค่ะ ไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะ รับผิดชอบหลายอย่างทำงานหลายอย่างได้รับมอบหมายอะไรต่างๆมากมาย มันเหนื่อย แต่มันคือความสุข มันคือการที่คุณทำให้คนอื่นๆ คนที่เขารอคอยความหวังจากคุณอยู่เนี่ย เขามีความสุข เขารู้ค่ะว่าคุณเหนื่อยค่ะ คนรอบข้าง คนที่คุณรัก ครอบครัวของคุณ เขาเห็นในสิ่งที่คุณทำ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ไม่ว่าคุณจะพูดอะไร หรือว่าไม่ว่าคุณจะขอร้องอะไร คนส่วนใหญ่เขาก็จะไม่อยากที่จะหักหานน้ำใจ หรือว่าไม่ปฏิเสธในสิ่งที่คุณร้องขอ เพราะว่าเขาเห็นความเหนื่อย ความ รับผิดชอบที่คุณได้เพียรพยายามทำเพื่อคนอื่นๆ เห็นไหมคะ แม้แต่ตอนนอนก็ยังเอาหีบสมบัติมาอยู่ใกล้ๆอ่ะ มันเป็นในลักษณะของ มันก็เหนื่อยเนาะมันก็ต้องเห็นคุณค่าสิ่งที่เราหามาเป็นธรรมดาใช่ไหมคะ ไม่ได้เก็บไม่ได้หวงไว้เพื่อตัวคนเดียวนะ หวงไว้เพื่อคนที่เขาอยู่เบื้องหลังที่เขารอคอยความหวังจากคุณอยู่บางคนอาจจะไปอยู่ในที่แสนไกลออกจากบ้านไปอยู่ไกลบ้านต่างบ้านต่างเมืองต่างจังหวัดต่างประเทศเพื่อที่จะไปหาโอกาส นะคะให้กับตัวเองไปทำงานลำบากตากตำเพื่อที่จะส่งเงินส่งสิ่งดีๆกลับมาให้กับคนในครอบครัว นะคะคุณเป็นตัวแม่ตัวมัมของคนที่ทำเพื่อคนอื่นทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อพี่น้องบุตรหลานบริวาร นะคะในสายตาของคนอื่นๆมองว่าคุณเป็นคนที่ แข็งแกร่งมากๆนะคะอ่ะทีนี้มาดูกัน นะคะแล้วตัวแม่ตัวมัมอย่างคุณเนี่ยที่ทำเพื่อคนอื่นมากมายเนี่ยนะคะดูซิว่า หลังจากนี้นะคะคุณทุ่มเททำเพื่อคนอื่นนะคะทั้งพัฒนาตัวเองต่อยอดให้กับตัวเองอยู่เสมอเนี่ยทำเพื่อคนอื่นมามากมายนะคะมาดูกันว่าแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไป3ใบประสบความสำเร็จได้รับการยกย่องชมเชยค่ะ นะคะอันนี้อะไร เก่งในเรื่องของการบริหารจัดการเก่งนะคะ มีความกล้าหาญอ่ะใต้สำรับ สิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณเพียรพยายามมานะคะ ด้วยความทุ่มเท นะคะความเหนื่อยไม่กลัวกลัวว่าคนที่อยู่ข้างหลังจะ ลำบาก นะคะเป็นคนที่วางแผนอย่างที่หน่อยบอกเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในมือคุณค่ะคุณสามารถที่จะบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณได้และที่สำคัญเลยก็คือคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว คุณไม่เหยียบคนอื่นเพื่อที่จะก้าวขึ้นสูง แต่คุณก้าวขึ้นสู่จุดที่สูงด้วยลำแข้งด้วยขาด้วยความสามารถด้วยความพยายามของคุณค่ะ แล้วคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วไม่ลืมผู้มีพระคุณและไม่ลืมคนที่ร่วมเรียงเคียงบ่าเคียงไหล่ คนที่ต่อสู้ไปพร้อมกันกับคุณเนี่ยเห็นไหมคะแค่ไพ่ใบแรกมาถามว่าแล้วคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปในการที่ทุ่มเทเพียรพยายามตัวแม่ตัวมัมเจ้าโปรเจกต์นี้ทำเพื่อคนอื่นมามากค่ะ คุณจะได้รับความยกย่องชมเชยคุณจะได้รับการขอบคุณนะคะเคารพ จากคนที่คุณพาเขาเหล่านั้นเดินหน้าไปสู่เป้าหมายคุณพาเขาเหล่านั้นนะคะอาจจะเป็นลูกน้องบริวารครอบครัวคนรอบข้างคุณพาเขาไปสู่ชีวิตที่ มันดีกว่าเดิมอะค่ะมันพัฒนาแล้วก็มันดีกว่าเดิม นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือหน่อยมีความรู้สึกว่าหลังจากนี้อะค่ะ คุณจะกลายเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับ เหมือนกับ ที่เหมือนกับที่ชาร์จพลังให้กับคนอื่นๆ อาจจะเป็นในลักษณะของคนที่ให้คำปรึกษา คนที่คอยเหมือนกับเป็นครูบาอาจารย์ บอกกล่าวให้กับลูกหลาน ให้กับบริวาร ให้กับคนอื่นๆ คุณมีคนที่มองคุณอยู่ห่างๆเยอะแยะมากมาย เขามองดูคุณ เขาเห็นถึงศักยภาพในตัวของคุณค่ะ แล้วเขาก็ คนเอาอย่างนี้ มันมีคนอยู่ประมาณ 2-3 ประเภทนะคะ คนที่เขามีอคติกับเรา เราจงวางเขาไว้ตรงที่ของเขาค่ะ เราอย่าเก็บคนเหล่านั้นมาทำให้เรารู้สึกเป็นทุกข์ แต่เราจงให้ค่าให้ความสำคัญกับคนที่เขามีพลังบวกเกื้อหนุนนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนกับ safe zone มีสิ่งดีๆให้กันและกัน นะคะ คุณจง มองพวกเขาเหล่านั้นเป็นเหมือนกับเป็นพลังให้กับคุณ นะคะ แล้วก็หน่อยมีความรู้สึกว่าหลังจากนี้อะค่ะ ชีวิตของคุณ จะกลายเป็นผู้รับบ้างแล้วนะ อันเนี้ยบริหารยืดหยุ่น หน่อยไม่ได้มองว่าคุณคือคนนี้แล้วนะ มันกลายเป็นในลักษณะเมื่อคุณประสบความสำเร็จ เมื่อคุณเก็บคุณออม คุณทำเพื่อคนอื่นๆมามาก สุดท้ายอะค่ะ สิ่งที่คุณเพียรพยายามตัวแม่ตัวมัมตัวพ่อเนาะ สิ่งต่างๆเหล่านั้นคุณจะได้รับการตอบแทน จากคนที่คุณเคยดูแล คุณเคย support เขา เขาเหล่านั้นจะกลับมาคืนสนองให้กับคุณ คืนบุญคุณ เขาเรียกว่าตอบแทนบุญคุณให้กับคุณเนาะ ให้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณนะคะ สิ่งที่ทุ่มเทเพียรพยายามมาเพื่อคนอื่นๆมากมาย ถึงแม้จะคาดหวังหรือไม่คาดหวังก็ดี แต่คุณก็จะได้รับสิ่งดีๆที่คุณทำที่คุณเพียรพยายามปลูกฝัง ที่คุณเหมือนเคยเป็นด่านหน้า ที่คุณเหมือนคนที่เคยอยู่ทับหน้าด่านหน้า ปกป้องคุ้มครองพวกเขาเหล่านั้นค่ะ ต่อไปคนกลุ่มนั้นจะกลายเป็น safe zone ให้กับคุณ เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ขอบคุณตัวเอง นะคะ ที่ยอมนะคะ อดทนฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆมามากมายเพื่อเขาเหล่านั้นค่ะ จริงๆแล้วการที่เรามีบุตรหลานบริวารมีคนรอบข้างเนี่ย ไม่ใช่ว่าเพื่อที่จะให้เราคิดว่าสักวันหนึ่งเขาจะตอบแทนบุญคุณนะคะ แต่หน่อยดูในลักษณะไพ่แล้วหน่อยมีความรู้สึกว่า สิ่งที่คุณเพียรพยายามทั้งตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ทั้งคาดหวังหรือไม่คาดหวังก็ดี สิ่งต่างๆเหล่านั้นมันคือบุญบารมีที่คุณสั่งสมค่ะ คุณเก็บสะสมบุญบารมีคุณความดีการทำเพื่อคนอื่นๆมากๆ สุดท้ายแล้วนะคะ เมื่อถึงเวลาที่คุณจะต้องได้นั่งพัก เมื่อถึงเวลาที่คุณจะต้องได้มองเขาอยู่ห่างๆถึงเวลานั้นนะคะ สิ่งดีๆ สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณลงทุนต่างๆ กำไรต่างๆนะคะ อาจจะไม่ใช่ตัวบุคคลก็ได้ มันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณทุ่มเท กำไรต่างๆ มันจะสนองกลับมาหาคุณค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะอยู่ในมือของคุณค่ะ นะคะ เอาเป็นว่าหน่อยก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ หากใครฟังมาจนถึงตอนท้ายแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่หน่อยพูดนะคะ ขอให้พิมพ์คำว่า ความสำเร็จของคนที่เข้มแข็งก็ได้ค่ะ ความสำเร็จของคนที่เข้มแข็งนะคะ พอเปิดมาสองใบก็นะ ตัวแม่ตัวมัมแห่งความอดทนน่ะ ความอึด ความถึก ความทนขั้นสุด <laughs> นะคะทำเพื่อคนอื่นเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวเองทำเพื่อคนอื่นมามากขั้นสุดเช่นกัน เอาเป็นว่าเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ ทุกคนเนี่ยไปละค่ะ บ๊ายบาย